สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่เกี่ยวกับภาพรวมปีหน้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใบแรกนะคะได้แปดดาบนะคะ ดังนั้นเนี่ยในปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีที่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ มีโอกาสที่จะพบเจอสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอน สถานการณ์ที่มี ความไม่คุ้นเคยนะคะ ที่อาจจะสร้างความกังวลใจแล้วก็ความกลัวให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ ต่อมา ได้อัศวินเหรียญนะคะ อ่าอย่างไรก็ตามนะคะ ด้วย สติปัญญานะคะ ในการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ด้วยความกล้าหาญนะคะ ด้วยความอดทน ด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ก็คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ ก็จะสามารถนะคะ ก้าวข้ามผ่านนะคะ สถานการณ์ที่ไม่แน่นอนในปีหน้านะคะ ไปได้นะคะ ต่อมา ได้สามเหรียญนะคะ เนื่องจากในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอกับสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอน หรือว่าสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ไพ่ก็มาบอกว่าผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะได้ใช้ทักษะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความคิดนอกกรอบนะคะ ในการที่จะจะจัดการกับสถานการณ์ที่ ไม่คุ้นเคย สถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนนั้นนะคะรวมถึงนะคะในปีหน้านะคะ ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเนี่ย อาจจะต้อง พบเจอกับสถานการณ์ที่ท้าทายนะคะ ที่ ทำยังไงนะคะ ที่จะสามารถประสานประโยชน์ของฝ่ายต่างๆเนี่ยให้ได้รับประโยชน์อย่างเท่าเทียมนะคะ ให้ได้รับประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็ ต้องอาศัยความเมตตานะคะ ในการที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น ในการที่จะประสานประโยชน์ของฝ่ายต่างๆนะคะ ในปีหน้า ต่อมานะคะ ได้ justice นะคะ ความยุติธรรมนะคะ ปีหน้าเนี่ย คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ก็อย่างที่กล่าวไปเนี่ย ก็จะ เหมือนกับเจอบททดสอบนะคะ ในเรื่องของการจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน สถานการณ์ที่ ท้าทายนะคะ ในเรื่องของการประสานประโยชน์นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ให้เชื่อมั่นนะคะ เมื่อคุณผ่านไปได้เนี่ย สิ่งดีๆนั้นจะตามมานะคะ ให้คุณเนี่ยยึดหลักอย่างที่บอกนะคะ มีเหตุผลนะคะ ในการวิเคราะห์สถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนั้น ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ใช้ความเมตตาในการจัดสรรประโยชน์อย่างยุติธรรมนะคะ ผลดีนะคะ จะตามมาอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะ ได้ The High Priestess นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยดูคุณอยู่นะคะแล้วก็คอยชี้แนะคุณนะคะอาจจะชี้แนะในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสัญชาตญาณนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้คนรอบข้างนะคะที่อาจจะให้กำลังใจให้คำแนะนำนะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็ อย่ากังวลใจไปนะคะในปีหน้านะคะ ขอเพียงคุณนะคะ มีสติมีความมุ่งมั่นกล้าหาญนะคะ และ ใช้ความสามารถของคุณนะคะในเรื่องของความคิดนอกกรอบนะคะความสามารถของคุณในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในการที่จะคิดหาทางที่สร้างประโยชน์ นะคะให้กับผู้อื่นอย่างเหมาะสมเท่าเทียมอย่างยุติธรรมนะคะก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่านสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนหรือว่าไม่คุ้นเคยในปีหน้าไปได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอย เป็นกำลังใจให้คุณอยู่นะคะ ต่อมาเรามาดูกันต่อนะคะได้ ไพ่ Oracle นะคะ Wood Rat Aligned with your with your purpose นะคะไพ่ออกมาบอกว่านะคะ ในปีหน้าเนี่ย เวลาที่คุณพบเจอกับความไม่แน่นอนเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยอย่าละทิ้งจุดหมายคุณนะคะ ให้คุณเนี่ย จดจ่อมีใจจดจ่ออยู่ที่จุดหมายคุณนะคะจดจ่ออยู่กับวิสัยทัศน์ระยะยาวของคุณนะคะ ปีหน้ามันอาจจะไม่ได้ราบเรียบนะคะก็ให้คุณเนี่ยค่อยๆเรียนรู้นะคะค่อยๆก้าวไปยังจุดหมายนะคะแล้วก็ ไม่คิดเยอะจนเกินไปนะคะ ไพ่ออกมาบอกนะคะว่า ต้นไม้นะคะมันไม่ได้สูงเติบโตขึ้นในวันเดียวนะคะมันค่อยๆเติบโตค่อยๆสูงขึ้นทุกปีนะคะดังนั้นในปีหน้าเนี่ย อาจจะเป็นปีที่ต้องค่อยๆทำนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งจุดหมายนะคะถึงมันจะไปได้ทีละนิดนะคะก็ ค่อยๆก้าวไปเหมือนกับน้องหนูตัวนี้นะคะก้าวเล็กๆนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็จะไปถึงจุดมุ่งหมายขอเพียงอย่าย่อท้อนะคะ อย่าหลงทาง ต่อมา ได้เบอร์ สี่สิบสี่ นะคะ Fire Chief Clear your blockage นะคะ อ่าไพ่ออกมาบอกว่านะคะ คุณนั้นนะคะมีศักยภาพนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีความ เชื่อมั่นในตนเองนะคะ แล้วก็ ไม่คิดเยอะไม่ยึดติดกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นเช่นความคิดเยอะนั่นเองนะคะก็อะไรที่มันคิดไปไม่มีประโยชน์นะคะสถานการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องปล่อยวางนะคะ แล้วการที่คุณเนี่ยมี โฟกัสนะคะที่เป้าหมายและก็มีความกล้าหาญนะคะพร้อมที่จะ เชื่อมั่น ในการที่จะนำศักยภาพตนเองมาเอาชนะสถานการณ์ที่มันท้าทายเนี่ย คุณจะสามารถหลุดพ้น นะคะจากอุปสรรคนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะได้นะคะ ต่อมา ได้เบอร์ห้าสิบสี่ Fire Snake นะคะ Living from the Heart นะคะ ในปีหน้าเนี่ยไพ่ก็ออกมาบอกนะคะว่า ให้คุณมีความสุขกับ ชีวิตนะคะให้เยอะๆนะคะ ให้คุณเนี่ย เชื่อมั่นนะคะว่าสิ่งต่างๆมันมีทางของมันนะคะ อะไรที่มันควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องควบคุมนะคะให้มีความสุขกับปัจจุบันมีความสุขกับชีวิตมีความสุขกับสิ่งที่ทำมีความสุขกับความไม่แน่นอนที่มันเกิดขึ้นให้ได้นะคะ แล้ว คุณนะคะ ลองแบ่งปันนะคะความสุขนะคะลองแบ่งปันแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างในปีหน้านะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีพลัง มากขึ้นนะคะ ต่อมาได้เบอร์สี่สิบสอง Wood Snake Enjoy the Waiting Game นะคะ ไพ่ก็ออกมาบอกนะคะว่าในปีหน้าก็เป็นปีที่คนเกิดลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ได้จะได้ บททดสอบในเรื่องของการที่จะต้องอดทนนะคะรอจังหวะที่เหมาะสมเพื่อที่จะได้ไปต่อนะคะดังนั้นในปีหน้าเนี่ย คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ ถ้าคุณสามารถสังเกต สามารถศึกษาสถานการณ์นะคะที่คุณพบเจอในปีหน้า เหมือนกับรู้จักตนเองรู้จักคนรอบข้างรู้จักคู่แข่งเนี่ยคุณจะได้ มีมุมมองที่มันกว้าง นะคะที่พอที่จะจัดการกับสถานการณ์ที่มันไม่คาดคิด สถานการณ์ที่มันไม่แน่นอน สถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยในปีหน้าได้นะคะ เป็นปีที่คุณเนี่ย จะต้องสร้างผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะก่อน ก่อนที่จะมาวางแผนก่อนที่จะลงมือทำคุณจะต้อง โฟกัสในเป้าหมายนะคะแล้วค่อยๆวางแผนค่อยๆลงมือทำปรับตัวไปตามสถานการณ์นะคะ และรอจังหวะอย่างที่บอกนะคะรอจังหวะที่เหมาะสมนะคะค่อยๆเดินไปทีละก้าวนะคะ ต่อมา ได้เบอร์สี่สิบเจ็ด Metal Dog นะคะ Simplify Your Life ปีหน้านะคะเป็นปีที่ คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเนี่ย อาจจะต้องใช้ในเรื่องของสัญชาตญาณในเรื่องของการสังเกตแนวโน้มสถานการณ์การวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อมาคิดวางแผนในการจัดการกับความไม่แน่นอนนะคะรวมถึงต้องบวกกับ พลังใจในการที่จะ มีความชัดเจนมีความมุ่งมั่นในเป้าหมายนะคะไม่ไม่หลงทางนะคะและก็ยึดหลักในเรื่องของความเรียบง่ายในการคิดในการใช้ชีวิตนะคะไม่คิดเยอะเกินไปนะคะ จะทำให้คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเนี่ยสามารถที่ จะจัดการแล้วก็โฟกัส ในสิ่งที่มันสำคัญและมันจำเป็นจริงๆนะคะที่จะทำให้เป้าหมายในระยะยาวของคุณเนี่ยเป็นจริงได้นะคะโดยที่ไม่หลงทางในปีหน้า นะคะ ปีหน้าเนี่ยก็คือต้องใช้ชีวิตให้ เรียบง่ายนะคะค่อยๆทำนะคะค่อยๆคิดนะคะ อ่าอย่างที่บอกนะคะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันจะดีแน่นอนแต่ว่าในปีหน้าเนี่ยก็เป็นปีที่ต้อง ใจเย็นนะคะต้องค่อยๆคิดค่อยๆใช้ การปรับตัวนะคะค่อยๆหาทางไปไปได้ทีละนิดสุดท้ายยังไงก็ถึงเป้าหมายแต่ขอเพียงคุณไม่ไม่หลงทางไปก่อนไม่คิดเยอะจนไม่ก้าวไปข้างหน้าเลยอย่างนี้ก็ อย่างนั้นก็อาจจะไปไม่ถึงแต่ถ้าคุณเนี่ยไม่หลงทางนะคะ ยึดความเรียบง่ายโฟกัส นะคะ แล้วก็ค่อยๆหาทางนะคะสุดท้ายยังไงก็จะถึงเป้าหมายแน่นอนนะคะต่อมาไปสุดท้ายนะคะได้เบอร์สิบสี่พระกฤษณะนะคะ อ่าไพ่ใบนี้นะคะก็ออกมาบอกนะคะว่าในปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่คนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนเนี่ย อ่า ก็มีโอกาสนะคะที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่า แบบถึงเป้าหมายที่แบบ ที่คุณตั้งไว้เลยแต่ว่ามันก็ก้าวหน้าไปทีละนิดนะคะ ด้วยคุณเนี่ยต้องอาศัยไหวพริบนะคะการคิดนอกกรอบแล้วก็การ มีโฟกัส ในเป้าหมายนะคะ ต้องใช้พลังใจนะคะในการที่จะ มองโลกในแง่ดีแล้วก็มีความสุขนะคะในการใช้ชีวิตในปีหน้านะคะแล้วคุณจะสามารถพาตัวคุณเนี่ย ไป ข้างหน้าได้นะคะแล้วคุณจะพบว่าคุณก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะถึงแม้มันจะไม่ได้แบบว่าเป็นก้าวยาวๆถึงแม้มันจะเป็นก้าวสั้นๆแต่มันก็มีความก้าวหน้าให้เห็นนะคะอ่าเป็นปีที่ต้องระวังในเรื่องของความใจร้อนนะคะแล้วก็ความกังวลนะคะ ที่อาจจะส่งผลให้มีการตัดสินใจที่เร็วเกินไปนะคะที่อาจจะ ขาดความรอบคอบนะคะดังนั้นเนี่ยให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆหาค่อยค่อยๆหาวิธีนะคะเวลาเจอกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะคะ และสามารถเสริมนะคะในปีหน้านะคะด้วยการ ปฏิบัตินะคะต่อผู้อื่นนะคะด้วยจิตใจที่เมตตานะคะ ปรารถนาดีนะคะแล้วก็ รู้จักที่จะให้อภัยตนเองแล้วก็ให้อภัยผู้อื่นนะคะก็จะทำให้คนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนนะคะพบกับความสุขกายสบายใจในปีหน้านะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ